สวัสดีครับสวัสดีปู่ฤาษีนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้ว
ครับปู่
โอ้เสียดาย ปู่ตับแตกแล้ว
ปู่ได้กลับหัวไหมครับปู่
ไอ้ที่ บอกว่า86น่ะ
ครับ
ไม่ได้ ก็ซื้อ86ตรงๆเลย
โอ
สองตั้วตัดไม่ซื้อ86
ครับครับปู่ ก็คือ
ที่น้องเขียนให้89เนาะ
ครับ ก็คือสูต
น้องเขียนลงไป 89
รคำนวณปู่586ปู่บอกเม็ดเดียวปู่บอกจะเล่นหนักๆเลยใช่ไหมปู่
เม็ดเดียว
ก็ไม่หนัก อะไรหมดไป 6,000
โอ้
คิดว่าจะกำเงินล้านเลยน่ะ
โหคิดว่าถ้าถูกนี่น่าจะได้หลายบาทอยู่นะปู่เนาะ
มันได้ ก็คูณดูแล้วมันได้ล้านกว่าไง
โอ้ครับครับปู่
บาทละ 4,500 ปูนั่งคิด
ครับ
โอ้โห ไม่ มั่นใจมากเลย
เสียดายนะปู่ปู่ไม่ได้กลับหัวเนาะ
ก็น้องก็เขียนให้อยู่ว่า86กับ89เขียนอยู่ในที่ลงไปน่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
แต่ว่าในช่อง
ปู่ ก็ซื้อตามนั้นปู่ก็ซื้อตามนั้นแหละ ไม่ได้กลับไม่ได้กระดก
อ๋อ
ถ้ากลับอีกทีเดียวก็86 96 98 89
ครับ
แค่นั้นเอง ก็ไม่กี่ตัวไม่กลับเลยตรงๆเลย
ครับ
89ก็89ไปเลย
อืมก็คือว่าสูตรตัวนี้ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับปู่ก็ยังมาอยู่เนาะเพราะว่าเลขมันตัวเดียวนะครับปู่
มันเป็นเพิ่งได้มามันเข้ามา3 งวดไงงวดนี้งวดเมื่อวานก่อนที่4เองก็คิดว่าจะเข้าอีกไงก็มั่นใจมาก
ครับ ก็คือ
มันก็
งวดที่สี่มันถูกสองตัวอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
ใช่มันเข้า2 ตัวแต่มันก็ตรงอยู่นะหลัก10หลักอะไรมันก็เข้าแต่ว่ามันผิดแค่ว่า6กับ9มาแทนกันแค่นั้นเอง
ครับ อืม ก็คือสูตรนี้ก็ยังเอาไว้เหมือนเดิมใช่ไหมครับปู่
อย่างนี้วันนี้จะให้วันนี้แหละ
ครับ ตอนนี้ปู่ไม่สบายดีขึ้นหรือยังครับปู่
ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว มูกไม่ไหล
อ๋อ ครับครับผม แล้วงวดนี้ปู่คำนวณได้หลายตัวไหมครับหรือว่ายังไงครับปู่
ก็ได้ตัวเดียวเท่าเก่า
อ๋อ ครับ โอ้ก็ถือว่าดีดีมากเลยนะครับปู่เนาะเพราะว่า สูตรคำนวณนี่หายากมากเลยที่ว่าคำนวณออกมาแล้วได้ตัวเดียวหางเดียวอย่างนี้เนาะหายากมากเลยนะครับ
มันไม่มีอีกแล้ว
ครับ
ไม่มีส่วนใหญ่จะได้4 หางอย่างคลิปแรกปู่ก็ได้4 หางเลขล่างเนาะ
ครับ
ค่ะ
ปู่ก็ได้32 38 แต่ว่าบอกได้บอก78ไหม87ไหมแค่นั้นแหละ
อืมครับ
แค่สงสัยอยู่เพราะว่ามัน87มันตรงๆเลยไงหลักสิบหลักหน่วยเลย
โอ้ครับ
ยังมาเสียดายอยู่ว่าได้บอกไหมได้ลงไหม เลขสี่ตัวมันมี3มี2แล้วก็มี8มี7คือหลักสิบนี่มี3กับ8
อืม ครับ
หลักหน่วยก็มี2กับ7ถ้าได้บอกไปก็เลขแค่2ตัวนั่นแหละแต่ว่าได้บอกไหม87อ่ะ
อืมครับครับปู่ไม่แน่ใจเนาะเพราะว่ามันนานมาแล้วนะครับปู่
ก็ไม่ย้อนดู ไม่คลิปเก่าอ่ะถ้าน้องเปิดก็เห็นเพราะน้องคนเขียนว่าปู่ได้บอกตัวไหนบ้าง
ครับครับผม
คลิปแรกอ่ะ
ครับ
นี่มันเข้ามาเลยนี่งวดนี้ก็กดแล้วนะกดได้แล้วนี่
อ๋อมันเป็นสูตรล่างใช่ไหมครับปู่ที่เข้า87งวดก่อนนะครับปู่
ใช่สูตรล่าง
โอ้ครับ
ที่ปู่เอางวดก่อนมาตั้งแล้วก็ เอามาบวกกับงวดที่ออกครั้งสุดท้ายไง มันก็เลยได้87นะปู่ยังเสียดายคลิปนั้นที่นี่มากดเครื่องคิดเลขก็ได้78อีกก็ตรงกันอีก
ครับ ครับ
เครื่องคิดเลขเรากด3ตัวน่ะ พอกด2ตัวมันออกงวดที่แล้วมันก็ได้87ก็เสียดายอีกไม่ได้ซื้ออีก
อืมครับครับปู่
ซื้ออยู่ซื้อ 7ออกมันจะออกซื้อ78มันออก87ใช่ ครับ มันเข้า
ครับ
4งวดแล้วมันเพิ่งเข้าไงเครื่องคิดเลขพอเราไม่ตามว่างวด3ไม่เข้าเพราะงวด4เข้าจริงๆงวดที่แล้ว เมื่อวานก่อนเข้าปังเลยเครื่องคิดเลข มันมีแต่เรื่องง่ายๆมันก็เลขไม่กี่ตัวแค่นั้นเองแต่ว่า
ครับ
มันอยู่กับดวงด้วย ไม่ได้
ครับ
สาทุ่มจน ลอตเตอรี่ก็10 ใบนั่นน่ะ
อืมครับ แต่ว่าก็ยังดีนะครับปู่สูตรปู่ก็คือให้บนมันออกบนให้ล่างมันออกล่างอย่างเงี้ยครับ
ก็ใช่ ให้บนออกบนออกให้ล่างออกล่าง มันไม่เพี้ยน
ครับ ก็คือปู่คำนวณมามันถูก สามตัวมาสามงวดแล้วก็งวดที่สี่มันถูกเป็นเลขสองตัวอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
ใช่แล้วได้2ตัวทีนี้มัน เราได้86มันกระดกเป็น9ไงเราก็ไม่คาดคิดว่าจะเป็นไปได้ใจก็ฟังว่า886แน่นอนเพราะว่ามันจะส่งท้ายปีเก่า ปี68เนี่ย
ครับ
ก็เลยนึกได้แค่นั้นแหละ เลือกตัวอื่นไม่มาใส่เลยก็ซื้อแค่นั้นซื้อ2ตัวนั่นแหละ
ครับ
ซื้อจะ586แล้วก็ซื้อ86แล้ว6กับ9แทนกันก็ซื้อ89
ครับ
ลึก89ลึกมันออกอะไรมันออก98นี่
ครับ
เออใช่ มันถึงไม่ได้เงินไง
98 ครับครับปู่
ปู่ก็เลยงงทำไมเราซื้อ8ซื้อ98 89ก็เลยงงว่ามันออกอะไรกันแน่วะไม่ได้เงิน
<chuckles> ครับครับปู่
สับสนเลย
เสียดายที่
ตัว6 กระดกเป็น9 เสียดายเสียดาย
ครับครับ
โอ้ยอย่างนี้ก็มี ออกใกล้ๆตัวแล้วเนี้ยดันมาหามอีก เลขหาม
แล้วในสูตรงวดนี้มีหามกับเบิ้ลไหมครับปู่
ไม่มีมีเบิ้ลแต่ล่างมาเบิ้ล
อืมค่ะ
ครับถ้างั้นที่ปู่คำนวณงวดนี้ได้ตัวไหนบ้างครับปู่
วัน นี้ล่าง ข้างบนได้742
ครับ742
ข้างล่างได้66
742 66
ใช่
99ด้วยไหมคะปู่
เอาแทนได้ไม่เป็นไรตัวนี้เชื่ออยู่ว่าได้มันกระดกได้ ไม่ ถ้าไม่ตับแตกมางวดที่แล้วอ๋อเขาหมุนได้ เขาหมุนเป็น6เป็น9ได้เลขตัวเดียวนี่ใช่เลย
ก็
99มันต้องมาอีกแล้ว
ค่ะ742นี่ก็เป็นสูตรของที่ว่าได้งวดเมื่อกี้586 589ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ตัวเดียวเลย อันนี้ไม่มีตัวอื่นแทนแหละ7ก็คือ7นึกว่าจะมา1แทนอีก
ครับ <chuckles>
น่าจะไม่แทนน่ะนะคะปู่เนาะ
อืมครับ
ส่วนใหญ่จะไม่แทน
น่าจะ
ส่วนใหญ่จะ6กับ9แทน 100%
ค่ะเลขปู่ส่วนมากจะเป็นแค่6กับ9เนาะ
ใช่ที่เคยได้ปล่อยคลิปไปส่วนใหญ่6กับ9นี่แหละ กระดกกันอยู่เรื่อย
ครับ แต่ว่าก็คือทางช่องนี้จะกลับหัวไว้ให้ปู่ตลอดเลยนะครับ
ใช่ใช่กลับหัวตลอดเลย
แต่ว่า
ก็เปิดคลิปดูก็เห็นแหละแต่ว่าเห็นน้อง เป็นคนเขียนแล้วก็เขียนจาก6เป็น9ได้ว่า
ค่ะ
86ก็89เขียนให้
เพราะว่าเลขเม็ดเดียวเนาะเลขมีไม่เยอะอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ
นี่เราก็บอกว่า
กลับหัวไว้ให้
เราก็ว่าชัวร์แล้วเราเรื่องอะไรเราจะกลับเราก็บอกไม่กลับแน่นอนตรงๆว่าหลัก10คือได้อยู่แล้ว8ที่ไหนได้ ไอ้ เบอร์9มันกระดกกลับตีลังกามาอีกแล้วก็มาอยู่หลัก10อีก
ครับ
มันกลายเป็นว่าเลขหามเนาะมันเลยยาก
ค่ะ
ครับ ก็คือคิดว่าถ้าออก86ตรงๆนี่คิดว่าน่าจะถูกกันเยอะอยู่นะครับปู่งวดเมื่อกี้เนาะ
ใช่
เสียดายเนาะไม่น่ากระดกหัวไม่น่าเป็น9เลยน่าจะเป็น6มากกว่านะครับ <chuckles>
มันอยู่กับโชคคนซื้อเลยแหละเราซื้อเราตามเขาไม่ทันเขาพลิกแพลงใกล้ๆเอง ก็ยอมรับว่าเราก็ ถือว่า คำนวณออกมาแล้วไม่มีตัวอื่นแทนได้ก็มีแค่6กับ9แต่ว่าเราไม่เอะใจเลย เราเลยซื้อตรงๆซื้อ3 วัน ซื้อไปเพิ่มแต่ตัวเก่าๆนี่แหละ คนขายก็ยอมกันคนขายก็บอก ทำไมลุงมาซื้อแต่ตัวเก่าๆก็มั่นใจตัวนี้เลย
ค่ะ
ก็ไม่ซื้อตัวอื่น
แต่ว่ามันเข้าสามตัวตรงนี้มาสามงวดแล้วใช่ไหมคะปู่
ใช่
งวดเมื่อกี้เข้าเป็นสองตัวเนาะ
เอาเป็นสองตัวแต่มันไป6กับ9มาแทนกันไง
ค่ะ ไม่แน่อาจจะได้สามตัวอีกก็ได้เนาะถ้าสูตรมันเดินดีเรื่อยๆเนาะค่ะ
ก็ขอภาวนาว่าให้มาอีก
ครับ <coughs>
ปู่ย้อนไป696แล้วก็646แล้วก็365 ย้อนไป3งวดมันเป้งเป้งเลย
ครับ อืมครับ
ไม่มีเพี้ยนเลย
ครับ แล้วสูตรตัวนี้นี่ปู่คำนวณเสร็จแล้วจบเลยใช่ไหมครับปู่หรือว่ายังไงครับปู่
87 ก็ได้แค่นี้ไม่มีเปลี่ยนอีกก็ได้แค่นี้แหละไม่มีตัวอื่น
อ๋อ ครับ
นี่
อืม
หลักสิบหลักหน่วยก็ไม่มีเปลี่ยนเลยไม่มันบอกตรงเป๊ะๆเลยที่คำนวณย้อนดู เลขล่างก็เหมือนกันคำนวณไปคำนวณมาตั้งแต่งวด58แล้วก็มางวด77แล้วมางวด61ก็มั่นใจมากเลยเพราะงวด มันที่ผ่านมาได้04ก็มั่นใจอีกมาแน่นอนที่ไหนได้ ไปออกนู่นใน เครื่องคิดเลข
ครับ
เครื่องคิดเลขกดได้78มันก็มาออกตัวกลับ ไม่ได้เงินอีก
ครับ
เด็กเก่งว่านี่เครื่องคิดเลขก็กดได้อะนะ
อ๋อครับครับปู่
งั้นเลขของปู่ก็ต้องกลับไว้ด้วยเนาะค่ะเนาะ
กดได้ ใช่ใช่
ถ้างั้นเอาไว้เดี๋ยวใกล้ๆวันออกโค้งสุดท้ายเดี๋ยวแอดมินจะโทรหาปู่ใหม่นะครับ
ครับไปเรื่องเครื่องคิดเลขกดก็ยังไม่เข้าเพราะเป็นงวดแรกต้องรออีก3งวดถึงจะมา
ครับครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่
ปู่ ครับเดี๋ยว
เอาแค่นี้ก่อน
ครับเดี๋ยวเอาไว้สรุปกันโค้งสุดท้ายอีกทีนะครับปู่ ครับครับก็คือถ้าปู่ได้แนวทางเพิ่มเป็นโค้งสุดท้ายเดี๋ยวเราคอยมาเพิ่มเติมให้กับท่านผู้ชมอีกนะครับ
ได้
ครับครับปู่ยังไง
อยาก ให้ FC รู้หนี้รู้สินโอซาว่าได้ตัวเดียวเม็ดเดียว
ครับ
ก็มีโทรหา ใกล้ๆวันออกบ่ายหนึ่งยังโทรมาอยู่ ก็มีแถวสุโขทัยนู่น
อืม ครับ
ค่ะ
เอาทำไมซื้อทันนี่ทานแถวนี้เขาขายได้บอกโอ้โห
อืม
ก็บอก โอ้ลุงไปตัง20 บาทเอา20 บาทก็ซื้อตามนั้นเลยบอก
<chuckles> ครับ
ต้องกลับได้เลย
เสีย
คนทุนน้อย
ครับครับปู่เสียดายไปออกตัวกลับเนาะถ้าไม่กลับคิดว่า FC น่าจะถูกกันเยอะอยู่ครับปู่
ทางออกกลับทางออกตัวแทนเนาะ
ครับ
แต่ว่า 6 กับ 9มันแทนกันได้เราเรียกตัวแทน
ครับครับ
แต่ว่าเรื่องหลักสิบหลักหน่วยมันก็ธรรมดาแหละ คนซื้อก็ต้องกลับด้วยนั่นแหละมันถึงจะถูกซื้อไม่กลับมันอย่างนี้แหละ
ครับ
ขนาด อาจารย์ผู้ทำคำนวณก็ยังไม่กลับก็ยังดื้อเจ้าของปืนเจ้าของ
อืม
<laughs> คิดว่าชัวร์
ครับ
จนเขียนว่าสูตรนี่ชัวร์มากเขียนหน้าปกไว้เลย
ครับ
มั่นใจด้วย จนบอกน้องนี่ว่าวงกลมได้เลยเนี่ย
อืม ครับ
ตัวเดียว
ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันใหม่นะครับปู่งวดนี้เนาะเผื่อมันมา3ตัวตรงๆเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ
อย่างน้อยงวดนี้ไม่มี9ก็ได้ที่บอกไปก็มี742ก็แล้วข้างล่าง66แค่นั้นแหละ
ครับ ครับยังไงก็ขอขอบคุณปู่ฤาษีมากๆนะครับเดี๋ยวให้แอดมินโทรหาใหม่นะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้โชคดีเจอกันใหม่
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของปู่ฤาษีนะคะ7426699นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็ฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะเผื่อปู่มีเพิ่มเติมนะคะท่านผู้ชมวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ